สวัสดีครับ นี่คือรายการส่องเว็บครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเรื่องราวเว็บไซต์ของน้องเกลโสพิชา อังคะไวมงคล นะครับ ซึ่งเกิดจากรายการ Thailand Got Talent ซีซั่นสอง น้องเกลโสพิชาอังคะไวมงคล ไทยแลนด์ก็อตทาเลนต์ ซีซั่นสอง จากรายการ Thailand Got Talent สองพันสิบสอง และนี่ก็เป็นเรื่องราวของน้องเกลโสพิชา สำหรับใครที่ ติดตามผลงานของน้องเกลครับ ก็สามารถไปติดตามได้ที่ที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอในขณะนี้ครับ ในวันนี้ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีครับ